ผมจะบอกหน่อย
ค่ะ อันนี้ต้องเตือนนักท่องเที่ยวที่ไปเล่นน้ำตกหรือว่าลำธารนะคะ ต้องดูให้ดีเพราะมีปลิงเข็ม ซึ่งมันเป็นปลิงดูดเลือดเนี่ยอยู่ในน้ำค่ะ
ลูกนะเนี่ย
นี่ขนาดลูกมันนะคะเห็นไหมเกาะติดอย่างนี้เลย นี่ที่แก่งกระจานเพชรบุรีค่ะ ลงไปเล่นน้ำกันครอบครัวนี้สามคนพ่อแม่ลูกนี่ค่ะ
ตอนนี้แม่กับลูกไปเล่นน้ำไหลใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
พ่อมาเล่นน้ำนิ่งชอบแบบน้ำนิ่ง
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเจ็บๆเนี่ยปรากฏ
อุ้ย
ดึงออกมาดึงออกมาได้ยี่สิบกว่าตัวนะคะ
เอาผ้าให้
บางคนเนี่ยถ้ามันเกาะเข้าตรงเปลือกตานี่ต้องไปหาหมอให้เอาออกเพราะเวลามันเกาะมันเกาะแน่นมากนะคะ
นี่ผมลงไปผมจะไม่รู้นะ
ใช่
เพราะมันเล็กนะมันเป็นลูกใช่ไหม
ใช่ ลูกปลิงเข็ม
เข้า หู หู เนี่ย
ป้าติดเยอะอย่างของหนูหมดแล้วเนี่ย
บอกให้ระวัง
เจาะเข้าไปลึกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
มันเกาะแน่นเลย
โอ้โห
คือถ้ามาเกาะตามหน้าตามเปลือกตาอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ
อะไรวะ
อ๋อ เตือนจะนะฮะเวลาไปน้ำตกอันนี้น้ำนิ่งธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้คุณจะไปไหน
ผมจะไปไหนผมกลับไปนอนพัก
ไม่คุณไม่ไปประเดิมเหรอเขาปิดมาตั้งเป็นปี
บ้าหรือเปล่า เป็นทำลายของคนผมไม่ไปผมไปไม่ถูกหรอก
อาบอบนวดเนี่ยนะไปไม่ถูก
บ้าหรือเปล่า
ตายพรรคเอกราชบอกอาบอบนวดไปไม่ถูก
มันมันทำกัน
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อหกนาฬิกายี่สิบสามนาทีเดี๋ยวไปเคลียร์กันครู่เดียวฮะ